สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ บอนสีของกุหลาบแดงนะคะมัวแต่ยุ่งๆนะคะบอนสีเหลือแต่กระถางเหลือแต่ตอหมดแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาทำ วิธีไล่หนอนกันนะคะหนอนบอนสีไม่ให้มากัดกินใบของเรานะคะด้วยเทคนิคอะไรนั้นเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ดูนะคะเนี่ยกินไปหมดเลยนะคะ นี่กินไปหมดเลยนะคะตอเหลือแต่ตอนะคะเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำอย่างไรกันนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเตรียมน้ำมาเลย1ถังแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะนำยาเส้นมา1ห่อแบบนี้นะคะ นี่ค่ะยาเส้นนะคะเพื่อน เราก็ใส่ลงไปเลย นะคะ ยาเส้นนะคะเพื่อน แล้วก็แช่ไว้แบบนี้แหละค่ะ เนี่ย แช่ไว้จนพองตัวนะคะ แช่ไว้แบบนี้นะคะถ้าเป็นไปได้เพื่อนๆแช่ไว้ จน น้ำยาเส้นออกมาแบบแดงๆเลยนะคะ เนี่ย กุหลาบแดงจะใช้สูตรนี้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะเพื่อน เพื่อนๆมีน้ำยาล้างจานนะคะยี่ห้อไหนก็ได้นะคะแต่อันนี้ก็คือจะใช้ ตัวนี้นะคะน้ำยาล้างจานนะคะ ใส่ลงไปประมาณ1ช้อนนะคะเนี่ย น้ำยาล้างจาน นะคะ เนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะพอหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆ บอนสีของเรานะคะต้นไหนที่ มีหนอนกินหรือว่า ต้องการดูแลนะคะเราก็สามารถนำน้ำตัวนี้นะคะไปรดได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นไปได้รอให้ยาเส้นของเราเนี่ย เนี่ย ให้มีน้ำออกมาก่อนนะคะ สักพักหนึ่ง อันนี้ก็คือทำให้เพื่อนๆดูหลังจากนี้นะคะเราก็นำไปรดต้นบอนสีหรือต้นไม้ประดับของเรานะคะเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะ และเมื่อเราได้น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆมี ที่ฉีดพ่นก็ได้นะคะแต่กุหลาบแดงไม่มีกุหลาบแดงก็จะใช้รดแบบนี้เลยนะคะ ใช้รดลงไปนะคะ เขาอยู่ไม่ได้เขาก็จะไปของเขาเองนะคะ เพื่อนๆสังเกตเลยนะคะว่า นี่ค่ะมีแล้วนะคะเนี่ย ดูนะคะ ว่า เขาเริ่มมีอาการนะคะ เขาเริ่มมีอาการแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆยาเส้นนะคะ หนอนบอนสีที่มาอยู่นะคะ ถ้าโดนตัวนี้ถ้าเพื่อนๆได้ฉีดจะยิ่งดีนะคะฉีดกับบ็อกซี่หรือกล้องฉีดแต่ว่าก่อนที่จะฉีดเพื่อนๆกรองน้ำก่อนก็ได้จะได้ไม่ติดหัวฉีดนะคะ และนี่ค่ะพอเขาเจอยาเส้นกับตัวนี้นะคะเนี่ย อาการของเขาก็จะยืดตัวออกมานะคะอยู่ไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะอาการของเขานะคะ เพราะว่าบอนสี นี่เราก็ใส่ไปแบบนี้กันเพลี้ยอะไรได้หลายอย่างนะคะเห็นได้เลยว่าเนี่ยอาการของเขานะคะผลลัพธ์จากการที่เราทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆจะทำกับพืชผักก็ได้นะคะเนี่ยเราก็ใส่ให้หมดเลยนะคะ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะเพราะว่าเขากินหมดเลยนะคะเนี่ยเราก็รดแบบนี้นะคะแต่ถ้าเป็นไปได้นะคะถ้าเพื่อนๆได้ฉีดยิ่งดีเลยนะคะ ฉีดเอาไว้นะคะต้นไหนที่ทำท่าจะมีปัญหานะคะเราก็ฉีดพ่นเอาไว้นะคะ เพื่อนๆดูต้นนี้นะคะเนี่ยเมื่อกี้นะคะพับไปแล้วนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เริ่มไปไม่รอดแล้วนะคะถ้าเราฉีดพ่นเนี่ยเห็นชัดทันตานะคะน้ำยาสไลด์กับยาเส้นแค่นี้เองนะคะเพื่อน สไลด์หรือจะเป็นตัว ไหนก็ได้นะคะใช้ กับยาเส้นนะคะจะได้ผลดีมากๆค่ะ และนี่ค่ะอีกต้นหนึ่งนะคะ ดูนะคะนี่ อีกใบหนึ่งนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆได้ฉีดนะคะ เพลี้ย เนี่ยอันนี้คือทำให้เพื่อนๆได้เห็นว่าจะได้ผล ดีมากๆแล้วสังเกตได้เลยนะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าเราฉีดทั้งต้นนะคะ จะได้ผลมากๆเลย นะคะ เนี่ยเขาเริ่มมีอาการเพื่อนๆสังเกตเลย เห็นไหมนี่อีกต้นหนึ่ง เขาเริ่มจะอยู่ไม่ได้แล้วนะคะเนี่ย จริงๆก็ไม่อยากจะทำแล้วนะคะแต่ว่ามันหมดกอเลย เนี่ย ถ้าเพื่อนๆได้ฉีดจะยิ่งดีกุหลาบแดงไม่มีที่บ็อกซี่นะคะวันนี้ก็เลยทำแบบนี้เพื่อนๆได้เห็นนะคะและเพื่อนๆสังเกตได้เลยว่าอาการที่เขาเจอนะคะหนอนผีเสื้อหรือเพลี้ยหนอน ที่ต้นบอนสีของเรานะคะเขาก็จะอยู่ไม่ได้ค่ะถ้าเราทำไว้แบบนี้นะคะ กุหลาบแดงก็เลยต้องทำไว้ทุกๆต้นนะคะเนี่ย ฉีดเอาไว้นะคะ มันหมดเลยละค่ะเพื่อนๆเหลือแต่ตอนะคะนี่ เหลือแต่ตอหมดแล้วนะคะเพราะว่ามัวแต่ยุ่งไม่ได้สนใจเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ทำเอาไว้แบบนี้แหละ นี่ค่ะ ตัวยืดแล้วนะคะเพราะว่าเขาจะอยู่ไม่ได้เขาเมายานะคะเนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย เริ่มแล้วนะคะ ไปไม่รอด นี่แหละค่ะผลลัพธ์นะคะเพื่อนลองทำดูนะคะได้ผลดีมากๆอันนี้คือเป็นแนวทางนะคะเพื่อนๆสามารถปรับไปใช้กับ เป็นกล้องฉีดตัวใหญ่ๆก็ได้นะคะแต่ว่ากุหลาบแดงทำให้เพื่อนๆดูแค่นี้สำหรับคนที่ยัง มีบอนสีแล้วก็ต้องการป้องกันหนอนนะคะหนอนชัยหนอนกินใบนะคะลองทำแบบนี้แล้วก็กรองนะคะกรองก่อนก็ได้นะถ้าเป็นไปได้นะคะเพื่อนๆถ้าอยากจะฉีดพ่นนะคะเพื่อนๆกรองเอายาเส้นออก หรือเพื่อนๆเอายาเส้นห่อกับผ้าก็ได้นะคะแล้วก็ นำน้ำตัวนี้มาฉีดพ่นจะทำให้ง่ายกว่านะคะนี่แหละค่ะ ผลลัพธ์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกุหลาบแดงกดติดตามเอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันนะคะสำหรับคนที่รักบอนสีสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ